ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารท่านผู้นำ พี่น้องครอบครัวไบโอนูทริกที่เคารพรักทุกท่านนะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาร่วมงาน ซึ่งรู้สึกว่าแปลกใหม่กับชีวิตนะคะเพราะไม่เคยเลยไม่เคยจะมาร่วมงานแบบนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ประทับใจก็คือได้เข้าไปอบรมมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะที่ชัยนาทก็ได้เห็นการฝึกอบรมซึ่ง เข้าท่าทีเดียวนะคิดว่าเราน่าจะต้องทำต่ออะไรเหล่านี้นะคะคิดหลังจากนั้น ไม่ค่อยได้ทำอะไรค่ะอยู่เฉยๆก็เพื่อนบอกว่าอยู่ๆเอาเงินมาให้นะเราก็สงสัยทำไมฉันได้เงินเพราะฉันไม่ได้ทำงานเลยนะลักษณะนี้ แต่ว่าพูดว่าไม่ได้ทำก็ไม่ได้เนาะเพราะวันหนึ่งเพื่อนติดต่อไปว่าที่จริงเป็นพี่ของน้องทันตแพทย์ตะกี้นะเพื่อนก็เป็นเพื่อนพยาบาลศิริราชด้วยกัน ไม่ได้บอกเลยชื่ออะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพ็ญพิมลศิริปโชติตะกี้ท่านพิธีกรพูดไปให้แล้ว นะคะก็มีเพื่อนมาทำเรื่องนี้เขาบอกว่าช่วยหาห้องประชุมให้ที หาแขกให้20คน แล้วถามว่าทำไมต้องไปหารีสอร์ทล่ะฉันก็มีที่ประชุมที่จริงเป็นนายกสมาคมชมรมผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรีค่ะและเป็นประธานสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเวลาท่านพูดต้องให้ถูกด้วย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผิด
ต้องขออภัย
เดี๋ยว ไปตรงกับท่านนายแพทย์วิชัย
อ๋อ
โชควิวัฒน์ ตายเลยเราไม่ได้เป็นประเทศไทยนะเป็นประจำจังหวัดจังหวัดละหนึ่งคน
ค่ะ
ของผมก็มีคนหนึ่ง
ก็เราส่วนหนึ่ง
ที่แปดริ้วเลย
ของเราก็คือ
ตำแหน่งนี้น่ะ
มีคนมีเพื่อนสมาชิกทั้งจังหวัด
เดี๋ยววันที่18 จะเชิญ
นั่นคือต้องดูแลชมรมผู้สูงอายุทั้งจังหวัด ถามว่ากล้าแสดงออกไหมที่จะไปขายของอย่างนี้ไม่กล้าบอกเพื่อนตรงๆบอกไม่กล้าทำแต่ว่าพอจะนัดคนให้ได้บ้างนะคะค่อยๆครั้งแรกมากันเยอะประมาณกล่าวว่า20คนแต่มาตั้ง50อะไรเช่นนี้นะ ครั้งแรกก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งครั้งครั้งที่สองที่สามก็ มีบ้างตามปกติและเราก็มีแผนต่อในอนาคตยังไม่บอกว่าจะทำไงคิดว่าจะรุกทุกอำเภออะไรเงี้ยนะคะนี่เป็นวิธีคิดอะนะคิดไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะ ทำว่าเพื่อที่จะให้เราเนี่ยร่ำรวยขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเพราะเรากินบำนาญไปเดือนเดือนเราก็ไม่มีอะไรละ ก็มันก็ทำไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรมากมายขนาดนี้ที่ว่าอยู่ๆเพื่อนบอกเฮ้ย มารับตำแหน่งเนี้ยแล้วมีทองให้ด้วยได้จำนำได้ด้วยมันบอกเนี้ยโอ้โห ชีวิตก็ไม่เคยเข้าโรงจำนำ <laughs> ก็เลยมันแปลกดีนะชีวิตมันก็ ต้องขอบคุณนะคะคือขอบคุณทางบริษัทขอบคุณ ท่านผู้นำนะคะทางกาญจนบุรีนะคะที่ให้อาชีพสำหรับผู้สูงอายุซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้สูงอายุควรจะทำนะคะเป็นงานง่ายๆแล้วก็ได้เงินด้วยเพื่อที่จะดูแลชีวิตของพวกเรานั่นเองถามถึงเรื่องความสวย ไม่ต้องพูดค่ะ เมื่อก่อนก็สวยอยู่แล้ว
อันนี้
แต่พอ มาสเปรย์เข้ามาสักเดือนครึ่งหรือ2 เดือนสวยขึ้นไหมคะ
สวยขึ้นค่ะ
ค่ะอันนั้นก็เป็นผลนะคะและผลที่ได้ทราบจากกาญจนบุรีมีบางท่านเคยใช้ นะแล้วเขาบอกว่าผมใช้มา3 ปีแต่ผมหาที่ซื้อไม่ได้ พอรู้ว่าเราพอมีตรงนี้นะที่ศูนย์ที่สมาคมชมรมผู้สูงอายุจังหวัดนะเขาก็มาซื้อเหล่านี้เป็นต้นวันเมื่อวานยังคุยกับเพื่อนอาจารย์นะเขาเป็นอาจารย์มาทำงานเป็นอาสาสมัครที่สมาคม คุยไปคุยมาท่านก็ขอไป2 ขวดอะไรเงี้ยคือเราทำงานแบบนี้ค่ะสบายสบายก็ขอบคุณทางบริษัทอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ